สื่อว่าจะโทรหานายกประเทศไทยกัมพูชาวันนี้ แล้วก็คาดว่าจะได้รับ ตรงนี้มีสัญญาณจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของประเทศไทยแจ้งมาอย่างคะว่าทรัมป์จะติดต่อ
ยังครับยังแต่ก็ จริงๆก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่ ไม่เป็นปกติแต่อย่างใดนะครับผู้นำของแต่ละประเทศเนี่ย ก็ต้องมีการสื่อสารกันตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับแล้วทุกคนก็พยายามที่จะช่วยกันหาทาง แก้ไขปัญหา
แต่เหมือนว่าทรัมป์เนี่ยคือพูด
ถ้าติดต่อครั้งนี้จะไม่โทรสายตรงใช่ไหมครับจะต้องติดต่อผ่านทางการทูตใช่ไหมท่านนายก
คือเหมือนกับว่าทรัมป์เนี่ยให้ความมั่นใจกับสื่อทั่วโลกว่าวันนี้จะได้ข้อยุติโดยจะคุยกับนายกไทยกัมพูชาถ้าเป็นสัญญาณมั่นเหมาะแบบนี้มันจะมีความชัดเจน
ก็อย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวานนะครับ ถ้าท่าน ได้โทรมาประเทศไทย ในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้ารัฐบาลผมก็จะอธิบายให้ท่านได้ ทราบแล้วก็ชี้แจงให้ท่านได้ทราบถึง เหตุการณ์ที่มันพัฒนาจนมาเป็นสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ว่าเป็นอย่างไรท่านก็คงต้องได้รับฟังอย่าง ละเอียด จากตัวผมถ้าท่านจะติดต่อเข้ามาครับแต่ว่าเราก็มีผมคิดว่าทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศก็คงมีการ
ก็แสดง
ชี้แจงข้อมูลใน ระดับ ทางการทูตอยู่แล้วนะครับ
ก็คือเรายืนยันว่าถ้าโทรมาเนี่ยเราก็จะยืนยันในจุดยืนเราไม่คล้อยตามที่สหรัฐต้องการ
ประเทศไทยเรา ก็ต้องยืนยันว่าเราจะต้องรักษา อธิปไตยของเรารักษาประชาชนของเรารักษาบูรณภาพแห่งดินแดนของเราครับ แล้วก็รักษา ศักดิ์ศรีของคนไทยนะครับ
เงื่อนไขอะไรที่เราจะนำไปสู่โต๊ะเจรจาได้อีกครั้งหนึ่งคะเงื่อนไขอะไรที่เราวางไว้
ตอนนี้ ไม่มีใครต้องการที่จะ มีความขัดแย้งโดยเฉพาะยิ่งความขัดแย้งกับเพื่อนบ้านแต่ว่า อย่างที่ผมเรียนนะประเทศไทยเรามีความ มั่นใจเป็นอย่างมากว่าเราเป็นฝ่ายที่ถูก รุกราน เพราะฉะนั้นเราก็มีความจำเป็นที่จะต้อง รักษา เอกราชอธิปไตยของประเทศ ครับ ไม่เป็นปกติแต่อย่างใดนะครับผู้นำของแต่ละประเทศเนี่ย ก็ต้องมีการสื่อสารกันตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับแล้วทุกคนก็พยายามที่จะช่วยกันหาทาง แก้ไขปัญหา
แต่เหมือนว่าทรัมป์เนี่ยคือพูด
ถ้าติดต่อครั้งนี้จะไม่โทรสายตรงใช่ไหมครับจะต้องติดต่อผ่านทางการทูตใช่ไหมท่านนายก
คือเหมือนกับว่าทรัมป์เนี่ยให้ความมั่นใจกับสื่อทั่วโลกว่าวันนี้จะได้ข้อยุติโดยจะคุยกับนายกไทยกัมพูชาถ้าเป็นสัญญาณมั่นเหมาะแบบนี้มันจะมีความชัดเจน
ก็อย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวานนะครับ ถ้าท่าน ได้โทรมาประเทศไทย ในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้ารัฐบาลผมก็จะอธิบายให้ท่านได้ ทราบแล้วก็ชี้แจงให้ท่านได้ทราบถึง เหตุการณ์ที่มันพัฒนาจนมาเป็นสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ว่าเป็นอย่างไรท่านก็คงต้องได้รับฟังอย่าง ละเอียด จากตัวผมถ้าท่านจะติดต่อเข้ามาครับแต่ว่าเราก็มีผมคิดว่าทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศก็คงมีการ
ก็แสดง
ชี้แจงข้อมูลใน ระดับ ทางการทูตอยู่แล้วนะครับ
ก็คือเรายืนยันว่าถ้าโทรมาเนี่ยเราก็จะยืนยันในจุดยืนเราไม่คล้อยตามที่สหรัฐต้องการ
ประเทศไทยเราก็ต้องยืนยันว่าเราจะต้องรักษา อธิปไตยของเรารักษาประชาชนของเรารักษาบูรณภาพแห่งดินแดนของเราครับ แล้วก็รักษา ศักดิ์ศรีของคนไทยนะครับ
เงื่อนไขอะไรที่เราจะนำไปสู่โต๊ะเจรจาได้อีกครั้งหนึ่งค่ะเงื่อนไขอะไรที่เราวางไว้
ตอนนี้ ไม่มีใครต้องการที่จะ มีความขัดแย้งโดยเฉพาะยิ่งความขัดแย้งกับเพื่อนบ้านแต่ว่า อย่างที่ผมเรียนนะประเทศไทยเรามีความ มั่นใจเป็นอย่างมากว่าเราเป็นฝ่ายที่ถูก รุกราน เพราะฉะนั้นเราก็มีความจำเป็นที่จะต้อง รักษา เอกราชอธิปไตยของประเทศนะครับ